Maikubi เป็นหัวของซามูไรที่ถูกตัดขาดสามหัว ซึ่งจะเคลื่อนที่เป็นวงกลม เพราะหัวแต่ละหัวจะพยายามไล่กัดกัน และไล่พ่นไฟออกจากปากใส่กันอยู่ตลอดเวลาด้วย การไล่กัดกันเป็นวงกลมของพวกเขาทำให้เกิดคลื่นน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้เรือที่อยู่ใกล้ๆอับปาง หรือไม่ก็เกิดภัยพิบัติทางทะเลอื่นๆ ตามตำนานเล่าว่ามีซามูไรผู้ชั่วร้ายอยู่สามคนชื่อ โคซันตะ มาตาชิเงะ และอาคุโกโร่ พวกเขาได้มายังเมืองมานาซุรุเพื่อร่วมงานเทศกาล หลังจากดื่มกันจนเมามาย พวกเขาก็เริ่มโต้เถียงและทะเลาะวิวาทกัน จนถึงขั้นชักดาบออกมาฟาดฟันกัน และสุดท้ายพวกเขาก็สามารถตัดศีรษะของกันและกันได้ หัวที่ถูกตัดขาดทั้งสามกลิ้งตกลงไปในทะเล แต่ทว่าความตายก็มิอาจยุติความขัดแย้งของพวกเขาได้ พวกเขาได้กลายเป็นอนเลียว วิญญาณอาฆาตที่เหลือแต่หัวลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ แล้วเริ่มไล่กัดไล่พ่นไฟใส่กันเป็นวงกลมอย่างไม่จบไม่สิ้น